ก็ครับผมสวัสดีครับผมช่างยูสาสคันครับผมเดี๋ยวเมื่อนี้จะพาออกไปงานนอกสถานที่นะครับผมพอดีเป็น อ่านิสสันฟรอนเทียร์นะครับผม ที่เถานะครับผมพอดีอ่าลูกหมาก อ่าโมเมนลูกหมากอ่าปีกนกลางมันขาดนะครับผมขาดออกจากลูกหมากนะครับผมมันจะได้เปลี่ยนอ่าปีกนกลางทั้งชุดนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับงานนอกสถานที่นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่ามันขาดแบบใดนะครับผม ไปไปกันเลย ครับผม
ครับผม
ขั้นนี้นะครับฟอนเทีย อีเถาผมเองนะครับผม พอดีอ่า
ว่าดีอ่า
ปีกนก ปีกนกลางมันขาดนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
พอ
ก็นี่นะครับตัวที่ อันนี้นะครับปีกนกตัวที่มันขาดนะครับ มันขาดออกจาก อ่าลูกหมากตัวนี้นะครับ ตัวล็อกลูกหมากมันแบะออกเลยนะครับเดี๋ยวจัดการนะครับผม ครับผมก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอ่า ปีกนกล่างของฟอนเทียนะครับผม อ่าตัวนี้มันจะเป็นตัว ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกกัน ล็อกไอ้ลูกหมากนะครับ ปกติจะเป็นกลมๆอยู่นี่นะครับ มันถิดมากทีนะครับ แต่ว่ามันได้ขาดออกนะครับ ขาดออกใส่การบ่ได้ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับผม เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรก่อนเมื่อนี้วันอาทิตย์จะหาได้บ่บุ เดี๋ยวหาซื้อก่อนครับ โอเคครับรู้เรื่องไป
เจ็ดของเวงหนาวนี่
ครับผมตอนนี้ได้ถอดออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับถอดออกจากคักจะไปซื้ออะไรก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเมื่อนี้จิม มีอะไรขายบ้างเนาะครับผม <coughs> เขาเกียร์ให้ลูกพี่ เมื่อจับกล้อง <laughs> พอดีเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวต้องลองหาเบิ้งนะครับ ลองหาเบิ่งก่อน อ่าคิดว่าอยู่สมเด็จอาจจะเปิดนะครับผมเดี๋ยว ไปซื้อกลับมาเดี๋ยวผม พามาประกอบนะครับผมขอตัวไปซื้ออะไรแป๊บครับผมไป ครับผมได้ของใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมพาประกอบครับ ผม ไปซื้อลูกหมากอีกรอบนะครับลูกหมากตัวเก่ามันเขาเข้ากันบ่ได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ได้เอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพอดีลืม ถ่ายรีวิวไว้นะครับผม ก็ จัดการเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนลูกหมาก อ่าเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยน ปีกนกล่างนะครับผมก็ จัดการให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ครับผมกะประมาณนี้นะครับผมผู้ใดสนใจก็ทักทายหรือติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าจะเป็นงานในและนอกสถานที่นะครับผมเอิ้นใช้บริการได้นะครับผม กะ สำหรับเอ่อ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับผมผู้ใดสนใจเฮ็ดรถ ในและนอกสถานที่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับโอเคครับผมบ๊ายบาย